มาอ่านพระธรรมของพระเจ้าในอพยพบทที่ ยี่สิบหก นะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ศูนย์รวมความเชื่อ สำคัญที่สุด ศูนย์รวมความเชื่อเป็น สิ่งที่สำคัญมากนะครับ อิสราเอลร่วมกันทำอะไรเพื่อเป็นศูนย์รวมความเชื่อในเวลานั้นนะครับแล้วก็เราได้บทเรียนอะไรจากพระคำบทนี้เรามาดูด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องครับเมื่อเราอ่านแล้วคิดแล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็ทำตามชีวิตของเราดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาอ่านด้วยกันเลยนะครับอพยพบทที่ยี่สิบหกข้อที่หนึ่งถึงสิบสี่เนี่ยเป็นเรื่องของพลับพลานะ นอกจากนั้นเจ้าจงสร้างพลับพลาด้วยม่าน สิบผืน ที่ทำจากผ้าป่านเนื้อดี และด้ายย้อมสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและจงปักภาพ เครูบซึ่งออกแบบไว้ที่ม่านนั้น ม่านผืนหนึ่งให้ยาวสิบสองเมตรกว้างสองเมตรม่านทุกผืนให้มีขนาดเท่ากัน ม่านห้าผืนให้เกี่ยวติดกันและอีกห้าผืนก็ให้เกี่ยวติดกันด้วย และเจ้าจงทำหูม่าน ด้วยด้ายสีฟ้าติดไว้ตามขอบม่านด้านนอกสุดทั้งชุด ที่หนึ่งและชุดที่สอง เจ้าจงทำหู ทำหูห้าสิบหูที่ม่านผืนหนึ่งและเจ้าจงทำหูห้าสิบหูที่ขอบม่าน ในชุดที่สอง ให้หูม่านเหล่านี้อยู่ตรงข้ามกันและกัน จงทำขอทองคำห้าสิบขอและจงให้ขอเหล่านั้นเกี่ยวม่านทั้งสองชุดเพื่อให้เป็นพลับพลาเดียวกันและเจ้าจงทำม่าน สิบเอ็ด ผืนด้วยขนแกะ สำหรับ เป็นเต็นท์คลุมพลับพลา ม่านผืนหนึ่งยาวสิบสามเมตรกว้างสองเมตร ทั้งสิบเอ็ดผืน ให้ขนาดเท่ากัน ม่านห้าผืนให้เกี่ยวติดกันต่างหากและม่านอีกห้าอกขออภัยและม่านอีกหกผืนให้เกี่ยวติดกันต่างหากเช่นกันและจงพับม่านผืนที่หก นั้นสองทบ ให้ห้อยซ้อนลงมา ข้างหน้าเต็นท์จงทำหูม่านห้าสิบหู ติดกับขอม่านด้านนอกสุดชุดที่หนึ่งและอีกห้าสิบหู ติดกับขอบ ม่านด้านนอกสุด ชุดที่สอง แล้วเจ้าจงทำขอ ทองสำริดห้าสิบขอและจงเกี่ยวขอเข้าที่หูม่านและจงโยงเต็นท์ให้ติดกันเป็นหลังเดียว ม่านเต็นท์ส่วนที่เกินอยู่คือม่านครึ่งหนึ่งที่เหลืออยู่นั้นจงให้ ห้อยลงมาด้านหลังพลับพลาส่วนม่านคลุมพลับพลาซึ่งยาวเกินไปข้างละหนึ่งเมตรนั้นให้ห้อยลงมาข้างๆพลับพลาทั้งข้างนี้และข้างโน้นสำหรับใช้กำบังเจ้าจงทำผ้าคลุมเต็นท์ด้วยหนังแกะ ตัวผู้ย้อมสีแดงและคลุมด้วยหนัง อย่างดีอีกชั้นหนึ่งพี่น้องครับ นี่คือพลับพลานะครับที่พระเจ้าทรงตรัสกับโมเสสให้ทำพลับพลาให้ทำเต็นท์นะครับให้ทำม่านนะทำเต็นท์นะผมทำเป็น นำภาพ มาให้พี่น้องได้ดูนะพี่น้องที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตก็จะเห็นภาพด้วยว่า หน้าตาของเต็นท์ที่ทำพลับพลาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเนาะ แต่พี่น้องที่อยู่ทางคลื่นวิทยุชุมชนก็ ต้องจินตนาการภาพเอานะครับ เนาะถ้าเราเห็นภาพที่ ออกมาชัดเจนเนี่ยเราก็ เวลาเราอ่านพระคัมภีร์ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นพี่น้องครับ ชนชาติอิสราเอลเมื่อเขาอพยพในเวลานั้นเนี่ยนะพระเจ้าทรง นำพวกเขาให้ มี ศูนย์กลางของความเชื่อของพวกเขานะครับ นั่นก็คือพลับพลา พระเจ้าให้ โมเสสเนี่ยเตรียมผ้าป่าน เนื้อดีนะพระเจ้าทรงให้คำสั่งในการสร้างพลับพลาไว้อย่างละเอียดมากเลยนะครับมี รายละเอียดความกว้างความยาวสีแล้วก็ ลักษณะพิเศษมีขอมีรูมีตาขอมีอะไรต่างๆอย่างละเอียดเลยนะพี่น้องครับพลับพลาจะต้องถูกสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้าเพราะนี่คือพระนิเวศของพระเจ้าและพระองค์ทรงเป็นผู้ออกแบบ ความรอดและก็การสนิทสนมกับพระเจ้าเกิดขึ้นได้ตามเงื่อนไขแบบแผนและก็การเปิดเผยของพระองค์เท่านั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้ ชนชาติของพระองค์ นั้นได้ ให้ศูนย์กลางความเชื่อเนี่ยมารวมกัน คนสองล้านกว่าคนพี่น้องครับที่กำลังอพยพอยู่ในขณะที่ นะอพยพมาถึงภูเขาซีไนนะถิ่นทุรกันดารซีไนพวกเขาก็ได้ ทำ ศูนย์รวมของความเชื่อในเวลานั้นนะครับพระเจ้าไม่ต้องการให้เรา แยกหรือ ต่างคนต่างอยู่พระองค์ต้องการให้เราเป็นชุมชนพระองค์ต้องการให้เรามีศูนย์รวม พี่น้องครับในเวลานั้น ผมเองก็ นึกภาพเอานะ ในขณะที่อพยพไม่มีความสะดวกสบายนะครับไม่มีหลักแหล่งไม่มีที่ดินทำกิน นะไม่มีบ้านไม่มี ที่ไม่มีแหล่งน้ำไม่มีอะไรที่เป็นกิจจลักษณะหรือเป็นถาวรนะครับพี่น้องเรานึกภาพเราไปเข้าค่ายในพื้นที่ที่เป็นถิ่นทุรกันดารแล้วก็ไม่มีความสะดวกสบายพี่น้องครับ ในเวลานั้นเนี่ย เรา จะยังนึกถึงพระเจ้าอยู่ไหมหรือยังจะยังนึกถึงศูนย์รวม ของความเชื่ออยู่ไหม ในเวลานั้นพระเจ้าให้ชนชาติอิสราเอลในขณะที่อพยพไม่มีความสะดวกสบายนั้นให้เขาคิดถึงศูนย์รวมความเชื่อ ของพวกเขาก็คือ สถานที่ที่พระองค์สถิตอยู่สถานที่ที่พระองค์จะรวบรวมพวกเขาได้เข้ามาแล้วก็ได้พบพระองค์ได้ใช้เวลากับพระองค์ได้นมัสการและสรรเสริญพระองค์นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมนะถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดแล้วก็มี มีมีขอบเขตของการเข้าถึงพระเจ้านะอย่างมากมายก็ตามแต่พวกเขาก็กระตือรือร้นที่จะทำร่วมกัน นะเอาของที่มีอยู่มาถวายมอบให้กับพระเจ้านะให้โมเสสให้กับคนที่เป็นช่าง ช่างทอช่าง แกะสลักช่าง เงินช่างไม้นะที่เขาจะทำเป็น อุปกรณ์แล้วก็เป็นเป็นพลับพลา นะครับ ขอพระเจ้านำเราพี่น้องครับ ในเวลานี้เรามีศูนย์รวมความเชื่อคือคริสตจักรในสถานนมัสการของเราเรามีกลุ่มเซลล์เรามีกลุ่มมิตรภาพเรามีกลุ่มแคร์กลุ่มอะไรก็แต่ที่เราพบปะกันคือศูนย์รวมความเชื่อที่เราจะไปพบปะพี่น้องของเราแล้วก็ได้นมัสการพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันถูกไหมครับ เราจะให้ความสำคัญกับกลุ่มของเราคริสตจักรของเราชุมชนของเราศูนย์รวมความเชื่อของเราเอเมนนะครับนะ มาอ่านกันต่อนะข้อที่สิบห้า ถึงยี่สิบนะครับ กรอบไม้นะครับนะ กรอบไม้ เจ้าจงทำกรอบไม้สำหรับพลับพลานั้นจากไม้กระถินเทศที่ตั้งตรง กรอบไม้นั้น ให้ยาวสี่เมตรกว้าง หกสิบหกเซนติเมตร ให้กรอบไม้แต่ละอันนั้น มีสองเดือยเพื่อให้ยึดติดกันและกัน และเจ้าจงทำกรอบไม้ทุกอันของพลับพลาอย่างนั้น เจ้าจงทำกรอบไม้สำหรับพลับพลาดังนี้ ด้านใต้ ให้ทำยี่สิบอัน จง ทำฐานรองรับเดือยด้วยเงินจำนวนสี่สิบฐานใต้กรอบไม้ยี่สิบอัน ใต้กรอบไม้อันหนึ่งให้มีฐานรองรับเดือยสองฐาน สำหรับสวมเดือยสองอัน ด้านที่สองของพลับพลาข้างทิศเหนือ นั้นให้ใช้กรอบไม้ยี่สิบอันและฐานเงินรองรับเดือย สี่สิบ สี่สิบฐาน ใต้กรอบไม้แต่ละอันจะมีฐานรองรับเดือยสองฐาน ส่วน ด้านหลังของพลับพลา ข้างทิศตะวันตกเจ้าจงทำกรอบไม้หกอันและทำอีกสองอันสำหรับมุมพลับพลาด้านหลัง ข้างละสองกรอบให้จับเป็นคู่คู่โดย ตอนบนยอดให้ติดกัน ที่ห่วงแรกทั้งสองแห่งให้ทำเช่นเดียวกันก็จะทำให้เกิดมุมสองมุม ดังนั้นจะมีกรอบไม้แปดอันพร้อมกับฐานเงินรองรับโดยสิบหกฐาน ใต้กรอบไม้แต่ละอันมีฐานรองรับอยู่สองฐานเจ้าจงทำกลอนห้าอันจากไม้กระถินเทศสำหรับกรอบไม้ฝาพลับพลาด้านหนึ่งและอีกห้าอันสำหรับกรอบไม้ฝาพลับพลาอีกด้านหนึ่ง และ สุดท้ายอีกห้า อีกห้าอันนั้นสำหรับกรอบไม้ฝาพลับพลาด้านหลังหรือคือด้าน ตะวันตก กลอนอันกลางซึ่งอยู่ตอนกลางของกรอบไม้นั้น ให้ร้อยติดกันจากปลายด้านหนึ่งถึงปลายอีกด้านหนึ่ง เจ้าจงหุ้มกรอบไม้เหล่านั้นด้วยทองคำและทำห่วงทองคำสำหรับร้อยกลอนและ เจ้าจงหุ้มกลอนเหล่านั้นด้วยทองคำและเจ้าจงตั้งพลับพลานั้นตามรูปแบบที่เราแจ้งแก่เจ้าแล้วบนภูเขาพี่น้องครับมีกรอบไม้ก็คือ พระเจ้าทรงให้โมเสสเนี่ยทำม่านนะแล้วก็ คลุม คลุมพลับพลาแล้วก็เหนือม่านนั้นก็ก็เป็น ผืนผืนผืนแกะหนังแกะที่ทำเป็นผืนแล้วก็คลุมข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ กรอบไม้ก็คือโครงนะครับโครงของพลับพลานั่นเองนะพี่น้องเราดูภาพหน่อยผมก็ทำสไลด์ให้เป็นภาพให้ได้เห็นนะก็คือ เมื่อ จะจะเอาผ้าม่านเนี่ยคลุมมันก็ต้องมีโครงนะผมนึกภาพของ บ้านน็อกดาวน์ที่สามารถที่จะ ต่อถอดย้ายนะไปสถานที่ที่หนึ่งที่ใดตามที่เราต้องการเนี่ยได้สะดวกนะ มี มีม่านมีมีเต็นท์มีม่านมีหูจับมีตะขอมี ที่ยึดนะที่เกี่ยวที่คล้องกันนะสามารถที่จะถอดแล้วก็ประกอบได้ตลอดเวลานะครับแต่พระเจ้าก็ให้ทำโครงไม้นะหรือว่ากรอบไม้เนี่ยให้ อย่างละเอียดเลยนะพี่น้องครับนี่คือวิศวกรคือแบบแปลนที่พระเจ้าให้กับโมเสสนะพระเจ้าทรง มีรายละเอียดนะในชีวิตของเราเนี่ยพี่น้องครับยิ่งกว่าพระพลายิ่งกว่าการทำกรอบไม้อีกนะพระองค์ทรงให้รายละเอียดกับชีวิตของเรานะโครงสร้างของความเชื่อพี่น้องที่ เป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามารวมกันเป็นชุมชนของผู้เชื่อมีรายละเอียด เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวพระเจ้าสนใจในรายละเอียดทุกด้านในชีวิตของเราเอเมนไหมครับฉะนั้นไม่มีจุดหนึ่งจุดใดหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าไม่รู้ในชีวิตของเราฉะนั้นเมื่อเราเจอกับความไม่เข้าใจในรายละเอียดไม่เข้าใจกับสถานการณ์หรือปัญหาหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราให้เราเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานถามพระองค์ว่าพระองค์ทรง มีอะไรที่จะเปิดเผยแล้วก็ให้เราได้เข้าใจในรายละเอียดที่มีอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้นเพื่อที่เราจะเข้าใจแล้วก็ตอบสนองถูกเอเมนไหมครับ เราอ่านกันต่อนะครับข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ดเป็นเรื่องของม่านนะครับนะ จงทำม่านผืนหนึ่ง ทอด้วยด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและ ด้วยผ้าป่านเนื้อดีเจ้าจงปักภาพเครูบ ที่ออกแบบไว้ที่ม่านนั้น นะมีม่านคลุม พระพา มี มีเต็นท์หนังแกะเนี่ยคลุมข้างบนอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มีม่านผืนพิเศษผืนหนึ่งนะทำด้วย ด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มนะเป็นผ้าป่านเนื้อดีนะครับนะอีกผืนหนึ่งแล้วก็มีปักรูปเครูปก็คือรูป ทูตสวรรค์นั่นเองนะครับ ข้อที่สามสิบสองและเจ้าจงแขวนม่านนั้น ด้วยขอทองคำไว้ที่เสาไม้กระถินเทศสี่เสาที่หุ้มด้วยทองคำและ ที่ตั้งอยู่ บนฐาน เงินสี่ฐาน และเจ้าจงแขวนม่านนั้นไว้กับขอสำหรับเกี่ยวม่านแล้วเอาหีบแห่งสักขีพยานเข้ามาไว้ข้างในหลังม่านและม่านนั้นจะแบ่งพลับพลาเป็นสองส่วนคือวิสุทธิสถานกับอภิสุทธิสถานพี่น้องครับ ในพลับพลาก็จะเป็นห้องโถงโล่งนะครับแล้วก็มีม่านม่านหนึ่งที่แบ่ง สองห้อง ช่องห้องชั้นใน แล้วก็ห้องชั้นนอก ห้องชั้นในนะ อภิสุทธิสถานห้องชั้นนอกก็วิสุทธิสถาน นะแบ่งเป็นสองชั้นม่านนี้จะเป็นม่านที่กั้นไว้นะครับข้อที่สามสิบสี่และเจ้าจงตั้งพระที่นั่งกรุณานั้นไว้บนหีบแห่งสักขีพยานในอภิสุทธิสถาน ในห้องชั้นในสุดก็ให้ตั้งหีบพันธสัญญาที่นั่นนะแล้วก็ข้างบนหีบก็จะมีพระที่นั่งกรุณา ตั้งไว้นะครับ ข้อที่สามสิบห้าและเจ้าจงตั้งโต๊ะขนมปังเฉพาะพระพักตร์ไว้ข้างนอกม่านและจงตั้งคันประทีปไว้ตรงข้ามกับโต๊ะนั้นทางด้านใต้ของพลับพลาเจ้าจงตั้งโต๊ะไว้ทาง ด้านเหนือ เจ้าจงทำม่านบังตาที่ประตูเต็นท์นั้นด้วย ด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและด้วยผ้าป่านเนื้อดีตกแต่งด้วยงานปัก ข้อที่สามสิบเจ็ดและจงทำเสาห้าต้น จากไม้กระถินเทศสำหรับติดม่านบังตาที่ประตูแล้วจงหุ้มเสาเหล่านั้นด้วยทองคำส่วนขอสำหรับแขวนที่เสานั้นนั้น ที่เสานั้นๆจงทำด้วยทองคำแล้วจงหล่อฐานทองสำริดห้าฐานสำหรับรองรับเสานั้นพี่น้องครับ พระเจ้าทรงให้มีม่านระหว่างกลางตรงนั้นนะครับม่านนี้นะกั้นห้องบริสุทธิ์ในพลับพลาออกเป็นสองห้องคือวิสุทธิสถานกับอภิสุทธิสถานนะครับปุโรหิตจะเข้ามาในวิสุทธิสถานทุกวันเพื่อที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็ดูแล แท่นเครื่องเผานะเครื่องหอม นะขั้นประทีปแล้วก็โต๊ะขนมปังเบื้องพระพักตร์ นะจะเข้ามาดูแลทุกๆวันในแต่ละวันนะปุโรหิตก็จะเข้ามา ส่วนอภิสุทธิสถานเป็นที่สถิตของพระเจ้าพระองค์สถิตอยู่เหนือพระที่นั่งกรุณาบนหีบพันธสัญญามีแต่มหาปุโรหิตเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้นะครับและเข้าไปได้เพียงปีละครั้งในวันลบบาปนะครับเพื่อลบบาปของประชาชนทั้งประเทศทั้งชาตินะครับเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์พี่น้องครับที่ไม้กางเขน ในเวลานั้น นะม่านในพระวิหารก็ขาดนะ ตอนนี้เป็นม่านที่ตั้งไว้ในในพระพลาแบ่งห้อง ในพระพลา แต่นะภายหลังเนี่ยก็มีการสร้างพระวิหาร แล้วก็ม่านนี้ก็ไป ถูกไปแขวนไว้ที่ในพระวิหารนะกั้นพระวิหารเป็น สองห้องนะห้องในกับห้องนอกห้อง อภิสุทธิสถานกับห้องพิสุทธิสถานและในวันที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน ม่านนั้นก็ขาดลง นะขาดจากบนจดล่างนะครับในพระธรรมมาระโกบทที่สิบห้าข้อที่สามสิบเอ็ดได้กล่าวไว้นะครับเป็นสัญลักษณ์แสดง ถึงหนทางที่เปิดไปสู่พระเจ้าอย่างเสรีภาพ เพราะพระเยซูสิ้นพระชนม์ ประชาชนจึงไม่ต้องเข้าหาพระเจ้าผ่านทางปุโรหิต และการถวายเครื่องบูชาอีกต่อไปพี่น้องครับในเวลานี้เราสามารถที่จะเข้าหาพระเจ้าอย่างมีเสรีภาพไม่มีม่าน นะกั้นเรา อีกต่อไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้เสมอ ไม่เหมือนในสมัยของโมเสสไม่ไม่เหมือนในสมัยที่เราอ่านพระคัมภีร์อพยพตอนนี้ พวกเขาต้องการที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า ต้องการที่จะสารภาพบาปต้องการให้พระเจ้าลบบาปของเขาแต่เขาไม่สามารถที่จะเข้าไปหาพระเจ้าได้เพราะว่ามีม่านกั้นอยู่ เราขอบพระคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์แล้วก็ทำให้ม่านนั้นไม่มีอีกต่อไป แล้วเราสามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าสารภาพกับพระเจ้าไม่ต้องรอปีละครั้งเราสามารถที่จะสารภาพบาปกับพระเจ้าทุกวัน เราสามารถที่จะคิด ใคร่ครวญชีวิตที่ ดำเนินไปแต่ละวันว่ามีความผิดตรงไหนมีสิ่งที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน ได้ทุกวันและเราสามารถที่จะ อธิษฐานขอการยกโทษให้อภัยแล้วก็ขอการชำระจากพระเจ้าขอ เริ่มต้นชีวิตใหม่ขอกลับใจขอเปลี่ยนแปลงขอปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ขอที่จะดำเนินชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ทุกๆวันไม่ต้องรอปีละครั้ง สำคัญที่สุดเราได้ใช้ สิทธินั้นทุกวันหรือเปล่า เราได้ใช้ นะโอกาสที่เราสามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกวันหรือเปล่า เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาแต่ละวันที่อธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้านี่คือการใช้สิทธิ์ ที่พระพระเจ้าให้กับเราพระเยซูคริสต์ได้ให้กับเราในวันที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนและพระองค์ทรง ที่ม่านนั้นได้ขาดลงไปเราก็เข้าเฝ้าพระเจ้าได้เสมอ เราขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องมีความสุขไหมที่ได้เข้าเฝ้าพระเจ้า มีความสุขพูดว่าอาเมนนะครับ พี่น้องครับภาพ ม่าน ที่แยก ห้องตรงนี้นะครับ เป็นภาพสะท้อนเห็นความจริงของมนุษย์ที่ไม่สามารถเข้าใกล้พระเจ้าได้อย่างเสรีเพราะบาปของพวกเขา คนจำนวนมากที่ยังไม่สามารถที่จะเข้า เฝ้าพระเจ้าได้เพราะ มีความบาป แยกพวกเขาออกจากพระเจ้าผู้คนต้องการที่จะเข้าหาพระเจ้าแล้วก็ต้องการที่จะพบกับพระเจ้าแต่ความบาปทำให้ ไม่สามารถเข้าถึงพระเจ้าแต่พระเยซูคริสต์ทำให้เราสามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ โดยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์นะการเข้าไปยังอภิสุทธิสถานนั้นเป็นเรื่องที่จำกัดไว้อย่างเข้มงวดนะ มากนะครับ มหาปุโรหิตเท่านั้นที่เข้าเฝ้าได้แต่ในเวลานี้เราสามารถที่จะเข้าเฝ้าได้ทุกคนเราทุกคนเป็นปุโรหิต ที่สามารถที่จะอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าได้นะครับ เนาะ พี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า พระธรรมบทนี้เนี่ย พี่น้องประทับใจอะไร สนใจอะไรเป็นพิเศษแล้วก็อะไรเป็นบทเรียนจากพระธรรมในบทนี้ ผมเชื่อว่ามีหลายจุดหลายประเด็นที่ เป็นที่ประทับใจ ประทับใจในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของสีสันในเรื่องของรูปแบบ แล้วก็ในความมุ่งมั่น ในการที่จะมีศูนย์รวมแห่งความเชื่อในขณะที่เขาอพยพในขณะที่ไม่มีความพร้อม เขาทำนะเพื่อที่จะมีส่วนที่จะมีศูนย์รวม แห่งความเชื่อของเราพี่น้องครับเราจะทำอะไรเพื่อที่เราจะมีศูนย์รวม นะเราจะมีกลุ่มมิตรภาพเกิดขึ้นไหมเราจะมีกลุ่มแคร์กลุ่มเซลล์กลุ่มที่เราจะพบปะพูดคุยกันในระหว่างสัปดาห์เพื่อที่จะ ให้มีความเข้มแข็งในความเชื่อไหมแล้วก็เรามีคริสตจักรเรามีชุมชนแห่งความเชื่อเรามีพี่น้องที่จะรวมกันนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราได้บทเรียนแต่พระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับผมเคยได้ฟังเรื่องเล่าของประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนเริ่มเริ่มแรกที่ประเทศนี้ได้ก่อตั้งขึ้นก็ เป็น คนอังกฤษนะคนยุโรปเนี่ยอพยพไป เขาไปถึงแผ่นดินอเมริกาครั้งแรกสิ่งที่พวกเขาทำก็คือเขาสร้างอากาสร้างอาคารนมัสการพระเจ้าคือสร้างอาคารคริสตจักรเป็น สิ่งแรกนะ เขาสร้างอาคาร เพื่อนมัสการพระเจ้า เสร็จแล้ว ยังไม่มีบ้านเขาก็ ทำเต็นท์ทำที่พักเนี่ยรอบๆโบสถ์นะรอบๆอาคารนมัสการพระเจ้า แล้วก็เขาจะ ไปนมัสการพระเจ้า ทุกเช้าก่อนที่เขาจะไปบุกเบิกเขาที่จะไปทำไร่ทำสวนก่อนที่จะไป ทำงานใดๆพัฒนางานใดๆเขาจะนมัสการพระเจ้าและพระเจ้าก็อวยพระพรประเทศสหรัฐอเมริกาขยายเติบโตกลายเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจ จนถึงทุกวันนี้ พี่น้องครับ เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าเราจะมาอยู่ในศูนย์กลางนะความเชื่อนะร่วมกันในเวลานี้เนี่ยเราก็มีชุมชนออนไลน์เราก็มี กลุ่มอธิษฐานอวยพรพลิกฟื้นประเทศไทยซึ่งเป็นศูนย์รวมความเชื่อของพวกเรา เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็เข้ามาอยู่ในศูนย์รวมความเชื่อนี้ทุกๆวันเอเมนไหมครับ นะ อะไรคือศูนย์รวมความเชื่อของคุณวันนี้พี่น้องครับเราจะมีนะชุมชนนะกลุ่มเซลล์กลุ่มมิตรภาพคริสตจักรนะในพื้นที่แต่เราก็มี ศูนย์รวมความเชื่อก็คือชุมชนออนไลน์วันนี้ที่เรามีด้วยกัน คำถามที่สามจะแบ่งปันและหนุนใจคนรอบข้างให้เข้าร่วมศูนย์รวมความเชื่อได้อย่างไรพี่น้องเราจะเชิญชวนให้พี่น้องของเราที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเข้ามาอยู่ในศูนย์รวมความเชื่อกับพวกเราไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นทางการไปร่วมในคริสตจักรในพื้นที่ในชุมชนของพวกเราเราจะทำอย่างไรพี่น้องเขียนลงไปนะครับนะแล้วก็ ชีวิตของเราจะต้องเป็นแบบในการให้ความสำคัญกับศูนย์รวมความเชื่อของเรา เราจะให้ความสำคัญกับการมาสามัคคีธรรมกับพี่น้องในคริสตจักรเราจะให้ความสำคัญกับการรวมกลุ่มกันในกลุ่มเซลล์ เราจะให้ความสำคัญกับการเข้ามาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าในแต่ละเช้าเอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลาในอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน แต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตที่พระองค์ทรงให้กับเราในเช้าวันนี้ ขอให้เราได้ให้ความสำคัญกับศูนย์รวมความเชื่อที่พวกเรามีวันนี้เราสามารถที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์อธิษฐานนมัสการใช้เวลาร่วมกันได้อย่างเสรีภาพไม่มีข้อจำกัดเหมือนอย่าง แต่ก่อนพระองค์เจ้าค่ะขอให้พวกเราได้ใช้สิทธิเสรีภาพที่จะ เข้ามา ร่วมกันทุกๆวันพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เพราะโดยกำลังอันจำกัดของเราไม่สามารถที่จะทำได้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะนำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอบคุณพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป